สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนนะครับ มื้อนี้สิ กำลังสิย่างไปเก็บผัก กำลังสิย่างไปเก็บผักไปเฮ็ดใส่ก้อยกุ้งครับ อากาศดีครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเลย ลมว่อยๆ อากาศเย็น กำลังสิย่างไปเข้าสวนผักเก็บ ผักชีผักหอมกลับไปใส่ แนวกินอยู่บ้านครับ นี่ก็เป็นผักชีผักหอมที่แม่เราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยว เบิ่งข้างใน ไปเก็บ โอ้ยงามให้ครับ งามแห้ง เดี๋ยวเก็บเอาต้นนี่แหละ แก่ๆก็นี่แหละ อืมพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ปลูกไว้ เดี๋ยวเอาต้นแก่ๆก่อน ต้นอันนั้นเอาไว้ให้เพิ่น ใส่กิน ไว้ถ้าขาย เคียงทางไว้เอาออกแล้วต้นนี้ ผักชีนี่ ใส่ออมพี่น้องที่แซ่บ ผักชีลาว อันนี้ ได้ผักชี จีนละ เก็บผักชีลาว ต้องเลือกเอา ต้นที่มันงามๆ อุ้ย ยางงามครับ อันนี้เพิ่นก็เอาไว้ขายครับ เดี๋ยวไปลกผักหอมกัน เรือผักหอม หาต้น มันงามๆ ต้น เอ้ย ก่อได้เนาะ ก่อนี้ละกัน ติดผักชีลาวมานำ เก็บแล้วก็สิมากองไว้จังซี่นะครับ ข้างๆก็จะเป็นผักบุ้งกับกะหล่ำปีครับผมกำลังงามอันนั้นเป็น ผักกาดดอก ซุมอยู่ในโรงเรือนน่ะเป็นคะน้าครับ ผักบุ้งก็กำลังงาม เอาผักหอมกัน ไปใส่ก้อยกุ้ง เชิบ ต้องเหลือกเอา เหลือกเอางามๆเด้ อันนี้ก็เป็นผักที่แม่เราปลูกไว้นะครับผู้เฒ่าปลูกไว้ ใช่ พอบ่เนาะ เดี๋ยวเอาผักชีลาวอีกกันเอ้ยผักชี จีนอีกกัน พอนี้ละกัน พอแล้วครับใส่กินมื้อเช้า แม่เราซื้อก้อยกุ้งคือกุ้งไว้ครับกุ้ง เราก็จะเอาไปล้างนะครับ ไปทำความสะอาดออกก่อน ต้มก็ดีดีนะดอก นี่ครับไอ้ผักที่ผมเก็บมานะครับ โอ้ งามครับอันนี้เป็นผักหอม อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ ปลูกแบบ เกษตรอินทรีย์ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอิหยังครับ ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับใส่ ก็งามไปของมันนะครับ ว่าแต่เฮาดูแลรักษาดี อันนี้นะครับก็สิไปล้าง ผักครับได้มาแล้ว อู้งามแฮง แดดทั้งลม หาหมองล่างกัน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเอามือจับเอา ฮู้ฮู้ฮู้ฮา เรียบร้อยครับผมผักล้างเรียบร้อยครับผักปลอดสาร เดี๋ยวไปใส่กิน เฮ็ดกับข้าวกินนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ